โลกของโซเชียลพี่รันว่าก็เหมือนโลกของผึ้งนะพี่รันว่าโลกโซเชียลพี่รันว่าก็ทุกคนก็เอาไปเป็นสัมมาอาชีพได้นะพี่รันว่าเอาไปเป็นอ่าเป็นอ่าเขาเรียกอะไรไปสร้างรายได้เอาไปสร้างรายได้นะคะเป็นสัมมาอาชีพได้นะคะถ้าผ่านอ่าผ่านผ่าน สี่พัน ชั่วโมงแล้วก็ไปหาไอเดียนะไปหาความคิดไปหาว่าจะทำแบบไหนเราจะทำแบบไหนเดินแบบไหนที่เราจะเอาเงินอยู่เราเอาเงินต่างประเทศเข้ามาในประเทศเรานะคะเพราะฉะนั้นเอ่อเอ่อ เงินต่างประเทศจะเข้ามาประเทศเราแต่ละบาทมันมันมันต้องมีเขาต้องมีอ่า ไม่งั้นเขาเขาไม่ไม่มาทำ ยูทูบได้นะคะกว่าเขาจะจ่ายเงินเราแต่ละบาทแต่แต่ละสตางค์เนี่ยมันยากนะคะมันยากเพราะฉะนั้นเราต้องหาคอนเทนต์ของเราเองให้ได้นะคะเราก็ทำคอนเทนต์ของเรานะคะลงแบบไหนทำแบบไหนบางคนพี่รันไปเข้าไปดูคลิปแล้วนะบางคนเป็นเอ่อเป็นเอ่อเป็น เป็นเจ็ดปีอ่ะเจ็ดปีมีผู้ติดตามอยู่อยู่ประมาณพันกว่านะคะมีผู้ติดตามพันเจ็ดพันแปดนะสิบปีที่สิบปีนะคะพี่รันเข้าไปดูนะคะสิบปีเขามีผู้ติดตามแค่พันพันเจ็ดพันแปดเองนะคะพี่รันไม่รู้นะคะเออว่ามันทำมันเออมันมันถึงเป็นแบบนี้นะพี่รันว่าเพราะฉะนั้น เอ่อ สายบุญสายทานพี่รันมันมันคงจะเป็นแบบนี้นะพี่รันว่าเพราะเราไม่ใช่สายฟาดเพราะเราไม่ใช่สายวิเคราะห์นะคะเอ่อเราต้องไปตามกระแสเราต้องไปเกาะกระแสนะคะเกาะกระแส มันถึงจะมันถึงจะทำให้เรามีรายได้ไงนะคะเพราะฉะนั้นพี่รันเอ่อ พี่รันคะร้องเพลงเพราะมากค่ะชอบมากๆค่ะครัวไทยหวานรื่นขอบพระคุณมากค่ะอืมพี่รันก็พี่รันร้องเพลงก็โอเคนะพี่รันว่า เอาเอาจะให้ร้องเพลงอะไรอีกไหมคะ จะให้พี่รันร้องเพลงอะไรอีกไหมคะ สองมือกลับลงที่ตรงเหนืออาจนะแทบบาทยาโมก็ร้องไปแล้วนะคะบ้านนอกก็ร้องไปนะคะ มือมองดูซ้ายมือมองน้ำวนน้ำวนน้ำวนมือมองดูซ้ายน้ำวน มือมองชายชน ที่ไรริน มือมองดูนกพกพิน บินลับไป ยามเหงา เราถอนใจ บินไป ไม่กลับมา เปล่าเปลี่ยวจริงหนอ หัวใจ อยากจะรักใคร เศร้าใจทุกครา หมดแรงกำลัง อ่อนล้า และหลงทางเจ็บนั้น ยังเจ็บไม่จางอ้างว้างดังชายชน อุ้ยพี่รันนะสาวเพชรบุรีค่ะสาวเพชรบุรี ขอบพระคุณมากนะคะทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะคะยี่สิบท่านร้อยสิบห้า love โอเคนะคะ เอ่อที่จริงพี่รันก็มีเวลาอีกสามทุ่มพี่รันเข้าทำงานนะคะเอาก็แค่นี้ก่อนเดี๋ยวทุกๆจะได้เพื่อนๆจะได้ไปจับไม้จับมือแต่ละท่านนะคะจะได้จับไม้จับมือแต่ละท่านแล้วไปให้กำลังใจแต่ละท่านนะคะถ้าขึ้นต่อก็ต้องมีคนเข้ามาอีกนะคะเนี่ยถ้าขึ้นต่ออีกครึ่งชั่วโมงก็ต้องมีคนขึ้นมาอีกนะพี่รันว่านะคะก็อีกสักสิบนาทีนะพี่รันก็ยังอยู่กันอยู่กันต่อนะคะอยู่กันต่อนะคะอยู่กันต่อนะคะให้ถึงสองร้อยไลค์นะคะอุ้ยถึงถึงสองร้อยไลค์หรือเปล่าเนี่ยน้องธนาลงหรือยังเจ๊โอน้องธนาลงหรือยังหืม น้องธนาลงหรือยังคะเจ๊โอปู่มุนปู่มุนีมหาชาแนลลงหรือยังอืมนะคะ ยังมีเออนะคะในยี่สิบสามสิบยี่สิบสามสิบก็อยู่ตรงนี้นะคะวนเวียนนะคะ วนเวียนวนเวียนนะคะอืมวนเวียนไปวนเวียนมานะคะวนเวียนไปวนเวียนมานะคะเอาแบบนี้แหละค่ะสายบุญสายทานของเรานะคะตอนนี้ก็น่าจะเออได้เข้าไปช่วยมนทาไลฟ์สไตล์ก็ช่วยไปดันน้องให้ถึงเอ่อเอ่อสี่พันชั่วโมงเอ่อวันนี้หน่อยนะคะวันนี้เออพี่รันก็จะมีนะคะร้องเพลงเมเล่รวมรวมเมเล่นะคะถูกมั่งไม่ถูกมั่งนะคะอืมใจยังไม่คลายยังไม่สายมาคิดรักกันใหม่ดูดูที่ใจของฉันยังรำพันถึงเธอทุกคืนวันเฝ้าอธิษฐานเมื่อวันวานจงหวนคืนมาใหม่ใจโอ้เธอใจที่ไหนได้โปรดเห็นใจชุบชีวันก่อนเคยมีสัมพันธ์เดี๋ยวนี้มันเลือนลางใจก็ยิ่งอ้างว้างเฝ้าคอยอธิษฐานใจยังรอกร้อนห่วงอาวรณ์มองเห็นภาพของเธอยามนอนค่ำคืนก็เพลอยามต้องนอนคิดถึงเธอทุกคืนวันขอบพระคุณมากนะคะยังไม่จบเพลงนะคะขอบพระคุณมากนะคะเดี๋ยวมีอีกท่อนหนึ่งนะคะขอบพระคุณมากค่ะทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะคะยังมีอีกหนึ่งท่อนนะขอบพระคุณมากนะคะน้องหน้านครชาแนลขอบพระคุณมากนะคะ